ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวาให้มา บันดล
หัวข้อข่าวในวันนี้ โหรดังอาจารย์ไก่นารันทา อดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทย มาวิเคราะห์ผ่าดวงน้องชมพู่ ใครฆ่าน้อง ฟังแล้วอึ้งเลยนะคะท่านผู้ชม แต่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกนะครับสบายดีพี่น้องชาวลาวจุมเรียบซัวพี่น้องชาวคแม มิงกะลาบาพี่น้องชาวเมียนมาขอความสงบกลับมาสู่พี่น้องโดยเร็ววันนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับต่อสู้กับโควิด -19 ไปด้วยกันนะครับ ผมอาจารย์ไก่นารันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาพบกับท่านผู้มีเกียรตินะครับวันนี้เป็นวันที่ 8 มิถุนายน 2564 ซึ่งตรงกับวันอังคารแรม 13 ค่ำเดือน 7 ปีฉลูนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ คดีของน้องชมพู่กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แห่งบ้านกกอกนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับครอบครัวของลุงพลป้าแตนนะครับ ตามคำแนะนำของ FC ผู้น่ารักนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์สาเหตุการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะครับเรามาดูกันว่าในดวงชะตาของน้องชมพู่เนี่ย <coughs> มีเหตุการณ์ใดที่เกิดขึ้น กับดวงชะตานะครับ น้องชมพู่นะครับหรือเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชานั้นเกิดเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2560 นะครับตรงกับวันอังคารขึ้น 10 ค่ำเดือน 4 ปีวอกนะครับเสียชีวิตในวันที่ 13 พฤษภาคม 2563 นะครับตรงกับวันพุธแรม 7 ค่ำเดือน 6 ปีชวดนะครับอายุรวมคือ 3 ปี 2 เดือนกับ 6 วันนะฮะอายุย่าง 4 ปีนะครับช่วง 3-4 ปีเนี่ยนะฮะภาพรวมของน้องชมพู่คือจะเกิดสิ่งที่ไม่ดีขึ้นกับตัวเองนะครับเพราะว่าอีนะ เป็นกาลกินีในปีจรนะครับความเป็นไปของชีวิตนั้นค่อนข้างจะมีปัญหาเพราะอุตสาหะนั้นไปกระทบมัชฌิมามีความผันผวนนะครับอุตสาหะไปกระทบอริเป็นอุปสรรคและศัตรูนะครับ อุตสาหะนั้นไปกระทบมรณะนะครับอาจจะป่วยหนักนะครับหรือเสียหายหลายอย่างนะครับที่สำคัญเนี่ย ถ้ามีพระเกศเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับจะเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันทีนะครับถ้าดีก็ดีแบบไม่ตั้งตัวนะครับถ้าร้ายก็ร้ายแบบไม่ตั้งตัวเช่นเดียวกันนะครับอีกส่วนที่สำคัญเกี่ยวกับกรรมเก่านะครับหรือวิบากกรรมคือกรรมะนั้นเป็นกาลกินีด้วยนะครับอันนี้จะเป็นตัวเร่งหรือเป็นตัวซ้ำนะครับภาพรวมในปีนี้ต้องถือว่าอายุ 3-4 ปีนั้นค่อนข้างจะอันตรายและมีเกณฑ์หลายตัวที่เสียหายหนักมากนะครับ เรามาดูในช่วง วันเวลาที่เกิดเหตุนะครับ วันเวลาที่น้องชมพู่หายตัวเนี่ยคือวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 จะตรงกับวันจันทร์แรม 5 ค่ำเดือน 6 ปีชวดนะครับ วันนั้นเนี่ยบริวารไปกระทบนาวังเป็นมหาโจรนะครับจะต้องมีการเดินทางนะครับมหาโจรก็แปลว่าสิ่งไม่ค่อยดีนะครับอายุไปกระทบอริมรณะและมีพระเกศการเดินทางไปในที่ที่ไม่ดีเท่าไม่ได้ดีนะครับเป็นที่ที่ไม่เหมาะสมนะฮะ อุตสาหะไปกระทบกระดุมพระและเป็นสิทธิโชคจะเกี่ยวข้องกับคนที่อุปถัมภ์นะครับ พยายานั้นไปกระทบมหาบาทเป็นกาลกินีนะครับมีเรื่องเลวร้ายหรือเรื่องไม่ดีหรือเรื่องไม่โปร่งใสนะครับสัจจะเป็นกาลกินีนะครับเกี่ยวข้องกับพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงหรือคนอุปถัมภ์นะครับปิตาเป็นกาลกินีนะครับ เกี่ยวข้องกับชายสูงอายุผู้ใหญ่ชายนะครับรวมทั้งบิดาด้วยนะครับ มาดูในวันที่เกิดเหตุที่น้องชมพู่เสียชีวิตนะครับก็คือวันที่ 13 พฤษภาคม 2563 ซึ่งตรงกับวันพุธแรม 7 ค่ำเดือน 6 ปีชวดนะครับใช้วันเวลาตามหลักนิติวิทยานะครับ บริวารนั้นไปกระทบราหูตัวเองมีเรื่องเกี่ยวกับคดีความนะครับการถูกใส่ความเรื่องไม่ดีนะครับมาเกี่ยวข้องบริวารไปกระทบสุภะพระเลียง ตัวเองจะต้องเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้ามนะครับแล้วก็หินะนั้นไปกระทบอายุเป็นกัมมะมีเรื่องราวของชีวิตหรือสุขภาพอยู่ในช่วงเลวร้ายนะครับเพราะกัมมะเนี่ยเป็นตัวซ้ำกาลกินีไปกระทบอริมัชฌิมานะครับมีความผันผวนเกี่ยวกับศัตรูฝ่ายตรงข้ามนะครับ อรินั้นหมายถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับกาลกินีนั้นไปกระทบมรณะอันนี้อันตรายนะครับเกี่ยวกับการเดินทางและเสียชีวิตด้วยนะครับแล้วก็กาลกินีมีพระเกศเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวเร่งนะครับเป็นตัวทำให้เกิดเรื่องฉับพลันทันทีนะครับอุตสาหะนั้นไปกระทบสัจจะเกี่ยวข้องกับคนใกล้เคียงนะครับอุตสาหะนั้นไปกระทบภัยยะเรื่องลึกลับซับซ้อนไม่เป็นมงคลต่างๆนะครับอุตสาหะนั้นไปกระทบหมาบาดมีเรื่องเลวร้ายแบบคาดไม่ถึงครับอุตสาหะไปกระทบปิตาอันนี้จุดสำคัญนะครับจะเกี่ยวข้องกับชาย สูงอายุนะครับ ผู้มีอุปการะคุณนะครับรวมทั้งปิดาด้วยนะครับพ่อด้วยนะครับ พ่อปิตาแปลว่าอย่างนั้นนะครับพอจะสรุปเหตุการณ์เรื่องราวเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ดังนี้นะครับ ในปีจรนะครับคือประมาณสัก 3-4 ปีเนี่ย ช่วง ชีวิตของ น้องนี่อยู่ในช่วงอันตรายนะครับจากอุตสาหะนั้นไปกระทบมรณะนะครับแล้วก็ซ้อนด้วยพระเกศด้วยนะครับและหินะเป็นกาลกินีเนี่ยอันนี้ถือว่าหนักพอสมควรเลยนะครับในช่วงเดือนจรและวันจรคือวันเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยดวงดาวนั้นเดินเข้าสู่ภพเดียวกับปีจรเลยนะครับครบทุกภพทุกดาวนะครับจะส่งผลรุนแรงและเต็มกำลังนะครับการเสียชีวิตของน้องชมพู่จะต้องเกี่ยวข้องนะครับกับพี่น้องนะครับคนบ้านใกล้เรือนเคียงและปิตานั้นปิตาแปลว่าชายสูงอายุนะครับผู้มีอุปการะคุณเป็นพ่อและแปลว่าพ่อด้วยนะครับทั้งหมดนี้ ก็เป็นการวิเคราะห์ตามดวงชะตานะครับท่านผู้มีเกียรติก็รับชมนะครับก็ใช้ วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับปัจจุบันนั้น ลุงพลตกเป็นผู้ต้องหานะครับ เรามองกันได้สองมุมนะครับถ้าลุงพลเป็นผู้กระทำผิดก็ควรได้รับผลของการกระทำนั้นนะครับแต่ถ้าลุงพลไม่ผิดนั่นคือแพะนะครับแพะรับบาปซึ่งก็ถือว่าไม่สมควรเช่นเดียวกันจุดที่น่าสังเกตของคดีนี้ครับมีสองมุมนะครับตามการสนับสนุนและคัดค้านของทั้งสองฝ่ายนะครับ กล่าวว่าในวันที่เกิดเหตุลุงพลให้การสับสนเรื่องเวลาหรือไทม์ไลน์นะครับระหว่างที่เกิดเหตุนะครับลุงพลทำไมไม่สาบานที่วัดหงส์นะครับทำไมลุงพลต้องปักธูปกลับหัวนะฮะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องตั้งข้อสังเกตว่า วันที่พบรองเท้า เด็กบนภูเหล็กไฟนั้นพ่อแม่ของน้องชมพู่ทำไมไม่ไปดูนะครับทำไมพ่อแม่น้องชมพู่ถึงเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าของใช้ฝากให้ลุงพลขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟนะครับและทำไมพ่อแม่น้องชมพู่ต้องบอกว่า คุณแม่นะบอกว่าถ้าใครเจอเสื้อน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟให้ระวังตัวนะครับทำไมพ่อตาของลุงพลนะครับซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของน้องแม่ชมพู่นะครับและเป็น บิดาของภรรยาลุงพลด้วยนะครับ นั่งยันหนึ่งยันว่ายืนยันนะครับว่าลุงพลนั้นไม่ได้ทำเพราะช่วงเวลาหรือไทม์ไลน์นั้นคุณพ่อรู้ดีนะครับ ลุงพลบอกว่ารู้ดีว่าครอบครัวของแม่น้องชมพู่อยู่กันแบบไหนลุงพลเองมีลูกเล็กๆ2คนนะครับรักใคร่น้องชมพู่เหมือนลูกนะครับเพราะสงสารและเอ็นดูนะครับเรื่องราวคดีความของน้องชมพู่ทั้งหมดเนี่ยก็จะดำเนินไปอีกยาวนานนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ต้องต่อสู้กันนะครับเพราะขั้นนี้เป็นเพียงแค่ศาลชั้นต้นนะครับจะต้องมีการสืบพยานประกันตัวนะครับศาลอุทธรณ์ก็ต้องมีการสืบพยานและประกันตัวอีกและสิ้นสุดไปที่ศาลฎีกานะครับซึ่งจะต้องดำเนินไปอีกยาวนานนะครับกฎหมายก็ว่ากันด้วยหลักฐานนะครับกฎแห่งกรรม นับกันจากการกระทำนะครับหากมีโอกาสที่เหมาะสมนะครับผมจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของเหตุการณ์ที่บ้านกกอกให้ท่านผู้มีเกียรติได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็เป็นกรรมเก่าและวิบากกรรมนะคะ เกิดมาก็มาชดใช้กรรม แล้วก็มีบุญอยู่แค่นี้นะคะ ก็ต้องจากไปนะคะ แต่การจากไปนี่จะเกี่ยวข้องกับใครนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับผู้อุปการะคุณนะคะ คือปิตาค่ะ แปลว่าบิดา อาริแปลว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ เรื่องนี้ก็ไม่โปร่งใสด้วยนะคะ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ คลิปนี้เมโกะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ